พี่เปาเครียดอะไรพี่พี่เปาเป็นอะไรพี่พี่ชาย
อะไรครับ
เครียดอะไรพี่
เอาเป็นอะไรอีก
ไม่เครียดอะไรเลยไม่เครียดอะไรเลย
ไม่
เลยไม่เครียดอะไรเลย
ผมเห็นพี่ไงพี่ลง stream พี่พี่เครียดอะไรอีกพี่
มึงเป็นอะไรอีก
พี่ขึ้น stream แล้วขึ้น stream แล้วขึ้น stream แล้ว
พี่เครียดอะไรตอนแรกพี่เป็นอะไรตอนแรกพี่เป็นอะไรพี่
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
พี่โดนเด็กใน training ปั่นอีกแล้วเหรอ
เป็นไรพี่
เออ
เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกแอดมินให้เดี๋ยวผมด่าแอดมิน training ให้แป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องด่ามันเป็นเรื่องปกติแต่พี่แค่แบบรู้สึก
ไม่เป็นไรพี่ไม่ เป็นไรพี่ คิดเยอะพี่
รู้สึกไม่ดีเฉยเพราะว่ามันมัน
ไม่คือใช่พี่
มันไม่ใช่ไอ้
ไม่แล้วพี่สมควรจะมาโดนแบบนั้นเหรอ
ก็มันมันก็ไม่สมควรแหละแต่ว่ามันก็
คือมันเป็นพื้นที่ของเราแท้ๆอ่ะพี่แล้วพี่สมควรโดนแบบนั้นในพื้นที่ของตัวเองเหรอ
จริงครับพี่
ก็เข้าใจไงแต่ว่าบางที
ไม่มีใครควรโดนพี่
แบบพี่ก็กลัวว่าบางคนบอกว่าแบบมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าพี่ถือไงเพราะว่า
เล็กน้อยสำหรับมันแต่ใหญ่สำหรับพี่ไง
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆก็ก็อยากอธิบายเหมือนกันว่ามันมันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับแบบแบบพวกมึงอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะถ้าใครมาพูดอ่ะแต่ว่าสำหรับกูอ่ะมันคือเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยังไงอ่ะมัน
อ่ามัน sensitive กับต่อต่อความรู้สึกพี่ไง
ยังไงอะ เออความรู้สึกอ่ะก็คือ
ใช่
เออ
เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกแอดมิน training ให้พี่
อ่าเออ
ปล่อยไม่ได้หรอก
ใช่คือพี่พยายามแล้วเว้ยแต่ว่ามันมันปล่อยไม่ได้
เหี้ยพอเขาอย่าพอพี่เปาเขาลงมาเล่นด้วยดีๆเหี้ยมันก็เป็นอย่างนี้กันไอ้สัตว์
คือพี่พยายามแบบแบบเล่นด้วยที่แบบพี่ไม่ไม่ได้พูดอ่ะไม่ได้พูดอะไรอ่ะไม่ได้บัฟไม่ได้อะไรเลยอ่ะไม่ได้แหย่ไม่ได้เลยเลยอะแต่แบบพี่มองว่าเขาควรแบบแบบน้องๆ
เออ friendly เออ จริง
หรือว่าใครเล่นกับพี่ควรให้แบบควรให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าอะไรประมาณเนี้ย
ผมสั่งให้เลย
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
มันละเอียดอ่อนไง
เอ้ยแอดมินดูแลพี่เปาหน่อยนะครับรอบหน้าถ้าถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนี่แอดมินโดนด่านะผมบอกก่อนนะแอดมิน training ดูแลพี่เปาหน่อยนะครับรอบหน้าไม่เอาแล้วนะแบบเนี้ยอยู่ไหม
ได้พี่ได้ได้ได้อยู่ครับพี่สองวันแล้วผมรู้แล้ว
เออรู้แล้วก็ไม่จัดการสักที
Channel switch. Sound muted.
มีคนต่อแถวกับพี่ไปด่าพี่เหรอ
ไม่ใช่แบบพอชนะแล้วแบบก็แบบผมใช้คอมดีมากเลยครับ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ๋อ
get get พี่ get เลย
มันก็สไตล์เนี้ยคือ
ไม่มีมารยาทพี่พวกมันอ่ะ อันนี้
คือถ้าแบบถ้าคนอื่นมันแบบ ถ้าแบบถ้าแบบน้องๆมันอาจจะบอกว่าเออแบบพี่อย่าไปคิดมากพี่อะไรอย่างเงี้ยมันมันพูดไปงั้นแหละพี่แบบอย่าไปให้ค่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ไม่ให้ค่าเว้ยมันมันกระทบจิตใจกูเว้ยเออ
รู้รู้พี่มันไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าพี่เองก็ไม่ได้เล่าเรื่องแบบของพวกพวกของของพี่เองในเรื่อง โอ ซี ให้พวกเราฟังเท่าไหร่ไงเราเราเลยไม่รู้ว่ามันแบบมัน
โอ้พี่
มันดุเดือดอะ
ผมแค่ดูพี่ทำงานก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวพี่บ้างไงพอจะแบบพอจะ
มันดุเดือดอะ เข้าใจปะ ใช่ใช่มันมันมันดุเดือดอะน้องพี่
ใช่ผมเข้าใจ
บางทีพี่ก็ไม่เล่าให้ฟังทั้งหมดไง
มันคือมันคือ มันคือสงครามมันคือสงครามพี่สงครามในการ
ใช่ใช่ เออ
ในการทำธุรกิจ มันเรียกว่าสงครามเลยดีกว่า
ถ้าบอกว่ามันคือเออมันคือสงครามในชีวิตจริงดีกว่าเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า
แล้ว แล้วใครใครอ่อนแอก็โดนก็แพ้ไปเลย ถูกไหมพี่ถ้าใครอ่อนแอแม้แต่นิดเดียวอ่ะก็ล้มเลย
อ่าถูกต้อง ใช่ใช่
มันไม่ใช่เรื่องเล่นไงผมเข้าใจพี่ไง
แล้วตัว เองพี่ต้อง ใช่พี่เลยต้องบอกว่าพี่เลยต้องรักษาตัวพี่เองพี่เองก็ไม่อยากอ่อนแอเหมือนกันถ้าพี่พี่อ่อนแอพี่ก็คือแพ้
ใช่ครับ
สงครามนี้มันไม่โลกนี้มันโหดร้ายก็พี่ก็เคยพูดอยู่แล้วว่าโลกใบนี้แม่งโหดร้ายถ้าใครอ่อนแอแม่งก็แพ้ไปอยู่แล้วอะดังนั้นคนที่เข้มแข็งคนที่อยู่รอดไงคือก็คือพี่พยายามทำตัวให้เข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่พี่
พี่เก่งที่สุดครับพี่เปา
ไม่ไม่สมควรอะไรมามาโดนอะไรแบบนี้ไงอันนี้อันนี้ผมเข้าเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่แต่พี่มองว่าพี่อะอยากเล่นอยากซ้อมยกะไร
อยู่ คืออ่ะน้องเป็นเอฟ ซี น้องก็มาเล่นกับพี่เปาอ่ะพี่เปาก็โอเคพี่เปาก็เล่นด้วย
เออ
แล้วน้องจะเอาอะไรอีกอ่ะ
ใช่
แล้วน้องจะเอาอะไรอีก
คือพี่จะบอกเฉยๆว่าถ้าไม่ชอบพี่หรือไม่อยากดูพี่
เออไม่ต้องมาเล่น
ก็ไม่ต้องมาเล่นกับพี่
เออแค่นั้นเอง
ไม่ว่าไม่ว่าเลยไม่ว่าเลยไม่ต้องมาเล่นกับกูก็ได้กูก็คนก็ต่อแถวก็เล่นกับกูก็ปกติ ซึ่งพี่ก็ไม่เคยไปบัฟไม่เคยไปแซะไม่เคยไปพูดอะไรกับใคร พี่ก็เล่นกับพี่ปกติอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแซวอะแซวได้
อืม แบบเออหยอกล้อขำๆอะไรเงี้ยเอ้ยเอาพี่เปาไหวปะเนี่ยพี่ไหวปะพี่ไหวปะเนี่ยพี่
เออพี่ไหวปะผมชนะพี่สามรอบติดแล้วเนี่ย
ยงหยอกอะไรเงี้ยเออมัน
อะไรเงี้ยได้ได้ได้ แต่แต่อย่าแต่อย่าแบบไปถึงขั้นแบบ
เอออย่ามายุ่งกับธุรกิจอะเอออย่ามายุ่งกับธุรกิจอะ
ธุรกิจอะ ไม่ได้
คือมันคือเขาเข้ามาโลกในเกมแล้วมึงก็ก็ก็เล่นให้เขามีความสุขอะแค่นั้นเอง
เอ เออ ใช่ใช่ขอขอร้องเลยคือคือพี่ไม่อยากที่จะแบบเอาจริงแล้วไม่อยากที่จะแบบมาดราม่าหรือแบบมาดังเรื่องเรื่องราวพวกพวกนี้อยู่แล้วพี่พี่ไม่อยากดังเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเว้ย
ใช่ ผมก็เคยพูดไปแล้วว่าดังเรื่องดราม่าไม่ไม่เฟี้ยวหรอก
ใช่ มันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยวพี่ก็อยากเล่นของพี่ปกติก็อยากจะฝึกของพี่ปกติ แต่การที่มาฝึกแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็มันก็เซ็งเว้ยน้อง
อืม ผมเห็นพี่โดน
อันี้พูตรง
ผมพี่โดนบ่อยมากเลยนะ
โดนบ่อยโดนบ่อย แต่ว่า
โดนแบบจนคิดว่าแบบผมคิดว่าพี่แบบเอ้ยเฮียพี่รับความรู้สึกแบบนั้นได้ไงวะ
รับได้ดิก็ต้องรับรับรับไม่ได้แต่รับไม่ได้ดิแจ็คคือ
อ่อนแอไม่ได้อะเอาง่าย
มันอ่อนแอไม่ได้ใช่ มันไม่มีทางเลือกเว้ยอะอย่างน้องเงี้ยน้องก็น้องก็โดนเงี้ยน้องก็ต้องรับให้ได้ เพราะถ้ามึงรับไม่ได้มึงก็แพ้ก็แค่นั้นเอง
ใช่ครับพี่โลกใบนี้มันมีอะไรเยอะที่น้อง
ใช่ แค่นี้แหละ
ที่เราเขายังไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ก็อยากให้เขาเข้าใจพี่บ้างเฉยๆแค่นั้นเองครับ มันมันมันหนักหนาเว้ยมันสาหัสเว้ย
อืม
ถ้าเขาไม่ใช่เจ้าของไอแฮปอ่ะเขาคงไม่รู้สึกอะไรอ่ะ
เออคือเนี่ย
แต่กูเป็นเจ้าของ
คนในแก๊งเราเนี่ยตั้งแต่อยู่กับพี่ที่พี่ที่พี่เข้ามาเนี่ยมันไม่มีใครเคยพูดแบรนด์อื่นเลยนะ
ไม่มี
มีอาจจะมีมีหยอกมีหยอกอะไรแบบ
มันไม่
ก็คือไม่หยอกแรงขนาดนั้นอะ
เออหยอกหยอกอะหยอกได้ แต่แบบอย่าจงใจแบบแบบเต็มเต็มอะไรอย่างเงี้ย คนฟังอ่ะมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บจริงๆเอาจริงๆมันเจ็บเอางี้บอกเลยว่ามันเจ็บ
อืมจริงพี่
อืมไป airdrop ไป
มันเจ็บเว้ย
ไปที่ airdrop ต่อ
ไป
เลขสี่พี่เลขสี่พี่เปาพี่
เลขเลข
เออไม่ไม่ควรนะไม่ไม่ควรไม่ควรผมว่าอันนี้
เช็คหน่อยดิ
ตอนนี้เขายังไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าถ้าสักวันหนึ่งเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเดี๋ยวเขาเขาน่าจะเข้าใจเอง